ตอนที่2นะคะเราจะได้กล่าวถึงเรื่องของการวางแผนนะคะการพยากรณ์แล้วก็การจัดการคุณภาพนะคะก่อนอื่นมาดูเรื่องของการพยากรณ์การดำเนินงานนะคะการพยากรณ์คืออะไรคะการพยากรณ์ก็คือการคาดหมายหรือว่าคาดการณ์ชนิดหรือปริมาณแล้วก็เวลาในการผลิตสินค้าหรือบริการนะคะเพื่อที่เราจะได้สามารถวางแผนการดำเนินงานได้อย่างถูกต้องนะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้นะคะประเภทของการพยากรณ์นะคะเราสามารถแบ่งประเภทของการพยากรณ์ออกได้เป็น2ชนิดนะคะหรือว่า2กลุ่มก็คือการพยากรณ์เชิงคุณภาพกับการพยากรณ์เชิงปริมาณนะคะสำหรับการพยากรณ์เชิงคุณภาพก็คือการพยากรณ์ที่ไม่ได้ลักษณะของเป็นเชิงปริมาณที่วัดค่าได้นะคะตัวอย่างของการพยากรณ์เชิงคุณภาพก็คือเป็นเรื่องของการ ใช้คิดวิเคราะห์จากวิจารณญาณของผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะตัวอย่างเช่นนะคะเรื่องของการพยากรณ์เชิงคุณภาพด้วยการที่การพยากรณ์ด้วยหน่วยงานขายหรือว่าพนักงานขายนะคะก็คือจะเป็นการคาดการณ์นะคะปริมาณหรือว่ายอดขายที่จะเป็นไปได้นะคะในอนาคตจากโดยการใช้พนักงานขายเป็นผู้วิเคราะห์หรือว่าเป็นผู้กำหนดนะคะหรือว่าเรื่องของการพยากรณ์เชิงคุณภาพโดยการที่ใช้ผู้บริหารหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้กำหนดนะคะรวมถึงเรื่องของการพยากรณ์เชิงคุณภาพที่ใช้วิธีการในการที่อาศัยผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะคะที่ ร่วมกันในการที่จะพิจารณาว่าจะมีปริมาณหรือว่าจำนวนเท่าไหร่นะคะในอนาคตซึ่งเหล่านี้ก็คือเป็นการพยากรณ์เชิงคุณภาพเนื่องจากไม่ได้ใช้ข้อมูลเชิงปริมาณต่างๆนะคะในการที่จะมาพยากรณ์นะคะ ส่วนที่เราจะ พูดถึงอีกการหนึ่งก็คือเรื่องของการพยากรณ์เชิงปริมาณนะคะการพยากรณ์เชิงปริมาณก็คือการพยากรณ์ที่ใช้ตัวเลขหรือว่าสิ่งที่สามารถวัดค่าได้นะคะ ตัวอย่างของการพยากรณ์เชิงปริมาณอันนึงก็คือการพยากรณ์อนุกรมเวลานะคะเป็นการวิธีการในการใช้วิธีการทางสถิตินะคะเพื่อใช้ในการ พยากรณ์โดยอาศัยข้อมูลในอดีตนะคะในช่วงเวลาหนึ่งในการพยากรณ์นะคะวิธีการของมันก็คือในการที่เราเอาข้อมูลในอดีตจำนวนหนึ่งมานะแล้วก็มาใช้วิธีการสถิติเช่นการหาค่าเฉลี่ยแล้วเอามาใช้ในการกำหนดค่าพยากรณ์ในอนาคตนะซึ่งวิธีการนี้นะคะจะอาศัยสมมติฐานก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตนะอันนี้คือสมมติฐานหลักของการพยากรณ์เชิงปริมาณนะคะซึ่งวิธีการนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการที่เรามักจะนำมาใช้ร่วมกันนะคะกับการพยากรณ์เชิงคุณภาพนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการวางแผนการดำเนินงานนะคะการวางแผนการดำเนินงานหลังจากที่เรามีการพยากรณ์แล้วนะคะเราก็นำเอาข้อมูลจากการพยากรณ์นั้นมาวางแผนนะคะเพราะฉะนั้นในการวางแผนการดำเนินงานนะคะก็คือการกำหนดชนิดปริมาณเวลานะที่จะทำการผลิตสินค้าหรือบริการเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าในอนาคตที่เราได้พยากรณ์เอาไว้นะคะโดยใช้กำลังการผลิตที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะซึ่งโดยปกติในการวางแผนการดำเนินงานนะจะแบ่งออกได้เป็น3ระยะนะคะก็คือระยะที่เรียกว่าระยะยาวนะคะเป็นการดำเนินงาน ในระยะยาวเนี่ยเราก็จะวางแผนในด้านต่างๆที่เราได้กล่าวมาแล้วในตอนที่1ก็คือเรื่องของการวางแผนด้านทำเลที่ตั้งการวางแผนในเรื่องของผังสถานประกอบการการวางผังในเรื่องของ กระบวนการผลิตต่างๆนะคะรวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะ สำหรับระยะที่2ก็คือระยะที่เป็นระยะปานกลางนะคะก็คือการวางแผนที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนเรื่องของการผลิตรวมนะคะการวางแผนเกี่ยวกับการจัดตารางการผลิตนะคะการวางแผนความต้องการวัสดุต่างๆนะคะแล้วก็ระยะสุดท้ายก็คือระยะของการวางแผนระยะสั้นนะคะก็คือการวางแผนในเรื่องของระยะสั้นก็คือการวางแผนในระดับปฏิบัติการก็คือการวางแผนว่าจะมีการผลิตจำนวนเท่าไหร่ในระยะสั้นนะคะเพื่อเราจะได้มาดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะรวมถึงการควบคุมการดำเนินงานนะคะก็จะอยู่จัดอยู่ในช่วงของการวางแผนระยะสั้นนะคะ กลยุทธ์ในการวางแผนการดำเนินงานเราอาจจะแบ่งได้เป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มของกลยุทธ์ในด้านอุปทานกับกลยุทธ์ในด้านอุปสงค์นะคะกลยุทธ์ด้านอุปทานก็คือกลยุทธ์ที่เป็นทางด้านการผลิตหรือว่าผู้ผลิตนะคะส่วนกลยุทธ์ด้านอุปสงค์ก็คือกลยุทธ์ในด้านของลูกค้านะคะเรามาดูกลยุทธ์ในด้านอุปทานนะคะผู้ผลิตเนี่ยสามารถใช้กลยุทธ์ในการวางแผนได้นะคะหลายหลายวิธีนะคะในที่นี้ยกตัวอย่าง5วิธีนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงระดับสินค้าคงคลังนะคะก็คือการใช้วิธีในการที่ใช้ระดับสินค้าคงคลังเป็นตัวที่กำหนดจำนวนในการที่จะผลิตนะเช่นสมมุติว่าเราต้องการ มีค่าพยากรณ์ของลูกค้าเนี่ย มีจำนวน 10,000 หน่วยนะคะถ้าเรามีสินค้าคงคลังอยู่แล้วนะคะ 5,000 หน่วยนะคะเราก็ผลิตเพิ่มอีก 5,000 หน่วยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเรา มีจำนวน กำลังการผลิตของเราเนี่ยมากกว่า 5,000 นะเช่นเป็นได้ 10,000 เนี่ยเราก็สามารถเอาอีก 5,000 ที่เหลือในการผลิตเนี่ยมาเก็บเป็นระดับสินค้าคงคลังในอนาคตต่อไปได้นะคะก็คือมีการเปลี่ยนแปลงระดับสินค้าคงคลังนั่นเองนะคะสำหรับกลยุทธ์นี้นะคะ หรือกลยุทธ์ที่2นะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงระดับแรงงานนะคะโดยการใช้วิธีการจ้างงานเพิ่มหรือว่าใช้วิธีการลดคนงานลงนะคะเช่นถ้าเกิดว่ามีการผลิตจำนวนมากนะคะมีแผนการผลิตจำนวนมากเนี่ยเราก็ใช้จ้างคนงานเพิ่มขึ้นมานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรคะจำนวนหรือความต้องการน้อยลงนะคะเราก็ทำการลดจำนวนคนงานในการผลิตลงก็คือใช้วิธีการบริหารแรงงานเอานะคะ หรือวิธีที่3นะคะคือการเปลี่ยนแปลงอัตราการผลิตโดยการทำงานล่วงเวลาหรือว่าการลดเวลาทำงานอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการที่คงจำนวนคนงานไว้เท่าเดิมนะคะเพียงแต่ว่าเราเพิ่มเวลาทำงานนะก็คือเพิ่มในการทำงานล่วงเวลานะ ในกรณีที่เราต้องการจำนวนการผลิตมากขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจำนวนการผลิตน้อยลงเราก็ทำการลดเวลาทำงานอันนี้ก็คือการบริหารโดยการที่จัดการเรื่องของเวลานะวิธีที่4ก็คือการจ้างช่วงนะคะการจ้างช่วงก็คือการที่เรา จ้างให้โรงงานหรือว่าผู้ประกอบการอื่นนะคะทำการผลิตให้ในกรณีที่เราไม่สามารถหรือเรามีกำลังการผลิตไม่เพียงพอที่จะผลิตให้ได้ตามความต้องการของลูกค้าที่เราพยากรณ์ไว้นะคะเราก็ทำการจ้างช่วงก็คือจ้างออกไปภายนอกนะคะเพื่อทำการผลิตเช่นอาจจะจ้างให้โรงงานอื่นทำการผลิตให้แล้วเราก็มาติดอะไรคะยี่ห้อของเรานะคะก็คือเราก็ขายกับลูกค้านะ ในชื่อของตราสินค้าของเราเป็นต้นนะคะประการที่5นะคะคือเรื่องของการจ้างคนงานชั่วคราวอันนี้ก็คือเหมาะกับพวกลักษณะของงานบริการนะคะก็คือการใช้วิธีการจ้างแรงงานชั่วคราวขึ้นมานะคะในกรณีที่มี ในช่วงที่มีกำลังมีความต้องการสูงนะคะเช่นพวกร้านอาหารนะคะเราก็จ้างพนักงานชั่วคราว ในช่วงที่เป็นมีลูกค้าเยอะนะคะถ้าช่วงไหนที่ลูกค้าน้อยเราก็ใช้พนักงานประจำของเรานะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยคือข้อดีก็คือว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายนะคะแล้วก็ ตัวกิจการเองก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายต่างๆในเรื่องของแรงงานมากนะคะ ต่อไปนะคะในด้านของกลยุทธ์ด้านอุปสงค์ก็คือการปรับเปลี่ยนทางด้านลูกค้านะคะแทนที่จะเป็นการปรับเปลี่ยนของตัวผู้ผลิตนะคะการปรับเปลี่ยนด้านลูกค้าหรือกลยุทธ์ด้านความต้องการของลูกค้านะคะก็อาจจะทำได้3วิธีนะคะก็คือเช่นการกระตุ้นอุปสงค์ก็คือการทำให้ลูกค้ามีความต้องการมากขึ้นนะคะเช่นเดี๋ยวนี้เราก็ใช้สื่อต่างๆในการที่โฆษณาหรือว่าประชาสัมพันธ์นะให้ลูกค้าได้รู้จักสินค้าเรานะหรืออาจจะนำเอาอะไรคะผู้ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะเข้ามาในการที่ทำให้อะไรคะกระตุ้นให้เกิดความต้องการเกิดขึ้นนะคะก็สามารถกระตุ้นอุปสงค์ขึ้นมาได้นะคะอันนี้เป็นกลยุทธ์ด้านอุปสงค์นะคะวิธีที่2คือการรับคำสั่งซื้อล่วงหน้าในช่วงเวลาที่มีอุปสงค์สูงนะคะโดยเฉพาะพวกสินค้าที่เป็นสินค้าราคาสูงนะคะที่มีความต้องการมากนะคะก็อาจจะ ตัวโรงงานหรือว่าผู้ผลิตเนี่ยอาจจะไม่มีกำลังการผลิตเพียงพอในการผลิตให้ได้ความต้องการตามความต้องการนั้นๆของลูกค้าในเวลาที่ต้องการก็ใช้วิธีการในการรับความต้องการไว้ล่วงหน้านะคะเช่นการสั่งจองนะเอาไว้ล่วงหน้าในช่วงที่เป็นเทศกาลหรือว่าช่วงที่อะไรคะมีความต้องการสูงๆนะคะแล้วก็ทำการผลิตตามแล้วก็ส่งให้ลูกค้าในภายหลังนะซึ่งอันนี้จะใช้ได้ในกรณีที่ลูกค้ามีความต้องการนะคะ แล้วก็วิธีที่3นะคะก็คือการสร้างสินค้าใหม่เพื่อรองรับในช่วงนอกฤดูกาลอันนี้ก็คือในกรณีที่เรามีกำลังการผลิตอยู่คงที่อยู่แล้วนะคะนะเราก็ใช้วิธีการในการที่สร้างสินค้าใหม่ๆนะที่เรายังคงใช้ตัวกำลังการผลิตของเราอยู่นะแล้วก็สร้างสินค้าใหม่ๆเพื่อให้อะไรคะ ยังใช้กำลังการผลิตได้อย่างเต็มที่อยู่นะแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากจะ ซื้อสินค้าใหม่ๆของเรานะคะเราก็สามารถที่จะคงกำลังการผลิตของเราไว้นะโดยที่เราไม่ต้องปรับเปลี่ยนกำลังการผลิตนะแล้วก็ลูกค้าก็ได้สินค้าที่หลากหลายมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือกลยุทธ์ด้านอุปสงค์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงวิธีการดำเนินการ วางแผนการดำเนินงานสำหรับการผลิตกับการบริการนะคะ ต่างกันอย่างไรนะคะเรามาเปรียบเทียบนะคะสำหรับการผลิตเนี่ยเราจะนิยมใช้วิธีการเปรียบเทียบต้นทุนนะเพราะว่าการผลิตเนี่ยต้นทุนหลักๆในการดำเนินงานการผลิตเนี่ยมีมากนะคะแล้วก็เป็นส่วนสำคัญหลักนะคะในการที่เราจะเป็นตัวกำหนดราคานะสินค้าของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะเปรียบเทียบว่าเรา จะใช้การวางแผนการดำเนินงานแบบไหนดีเราก็ดูว่าต้นทุนอันไหนที่ประหยัดที่สุดหรือว่าดีที่สุดนะคะเราก็ใช้วิธีการเปรียบเทียบต้นทุนเอานะแล้วก็วิธีนี้เนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะ นี่ข้อดีมันก็คือว่ามันจะเป็น วิธีที่ง่ายแล้วก็ สามารถอะไรคะมีการคำนวณที่ไม่ยุ่งยากจนเกินไปเพราะนั้นก็คือในเรื่องของการวางแผนการผลิต สำหรับการวางแผนสำหรับการผลิตเนี่ยเราก็มักจะใช้วิธีการในการเปรียบเทียบต้นทุนเหล่านี้นะคะในการที่จะ ทำการวางแผนนะคะเพราะว่ามันจะง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเราพูดถึงข้อดีเนี่ยก็คือมันก็จะ เป็นตัวที่เรียกว่าได้ผลลัพธ์ที่เหมาะสมที่สุดนะในเรื่องของการตัดสินใจนะดังนั้นก็คือสรุปแล้วคือในเรื่องของการวางแผนการดำเนินงานสำหรับการผลิตเนี่ยเรานิยมใช้วิธีการเปรียบเทียบต้นทุนเพราะเนื่องจากมันง่ายนะคะแล้วก็ ไม่มีความเข้าใจได้ง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากจนเกินไปนะคะส่วนสำหรับการบริการซึ่งอาจจะมีความซับซ้อนมากกว่าเพราะเนื่องจากว่าการบริการเนี่ยลูกค้าเนี่ย มีความไม่แน่นอนสูงนะคะไม่เหมือนการผลิตที่ความต้องการของลูกค้าเนี่ยเราสามารถพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าได้ค่อนข้างดีมากกว่าการบริการนะเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงการวางแผนการดำเนินงานสำหรับการบริการเนี่ยเรามักจะใช้วิธีการในการที่เราดูจากอะไรคะความต้องการของลูกค้าโดยอาจจะพยากรณ์จากอะไรคะจาก ความสามารถกำลังการผลิตของตัวผู้ผลิตนะหรือว่าผู้ให้บริการนะคะว่าเรามีความสามารถเท่าไหร่เราก็ใช้วิธีการทางการตลาดต่างๆในการมาจูงใจให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการนะคะซึ่งโดยปกติผลลัพธ์ที่ได้ในการ สำหรับการวางแผนการดำเนินงานสำหรับการกิจการบริการนั่นก็คือเรื่องของคาดการณ์ความต้องการด้านกำลังคนแทนที่จะเป็นอะไรคะผลลัพธ์เมื่อแตกต่างกับการผลิตก็คือการผลิตเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้จากการ เวลาเราจะวางแผนเนี่ยเราก็จะได้เป็นอะไรคะจำนวนผลผลิตที่ต้องการนะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของกิจการบริการเนี่ยเรามักจะอะไรคะพยากรณ์ในเรื่องของ การอะไรคะ กำลังการผลิตที่จำเป็นต้องมี เช่น คนงานแรงงานหรือว่าพนักงานที่เราต้องมีในการให้บริการว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่ เพราะนั้นนี่คือความแตกต่างที่ สำคัญนะคะของการวางแผนสำหรับการผลิตแล้วก็การบริการนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตอนที่2นะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการจัดการคุณภาพนะคะ เราก็จะเน้นการจัดการคุณภาพทั่วทั้งองค์กรนะคะหรือว่า TQM นะคะ TQM หรือว่า Total Quality Management นะคะก็คือการดำเนินงานในการบูรณาการกิจกรรมต่างๆนะของทั้งองค์กรเข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบโดยทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานนั้นๆนะคะซึ่งโดยอาศัยกระบวนการในการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะโดยใช้วิธีการหรือว่าเทคนิคที่นิยมใช้ก็คือเรื่องของวงจร PDCA นะคะก็คือ Plan Do Check Act นะคะก็คือการวางแผนการปฏิบัตินะการตรวจสอบนะแล้วก็การปรับปรุงแก้ไขรวมถึงการกำหนดมาตรฐานนะคะ แล้วก็เครื่องมือในการจัดการคุณภาพเนี่ยก็จะมีหลากหลายตัวนะคะตัวอย่างเช่นเรื่องของ Pareto Diagram นะก็คือการผัง Pareto นะคะเรื่องของ Fishbone Diagram หรือว่าผังก้างปลานะ Histogram นะ Correlation Diagram นะหรือว่า Check Sheet ต่างๆนะรวมถึง Control Chart นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเครื่องมือในการจัดการคุณภาพที่จะต้องใช้นะในเรื่องของ TQM ก็คือ Total Quality Management หรือการจัดการคุณภาพโดยรวม หรือว่าการจัดการคุณภาพทั่วทั้งองค์กร